เรียนท่านคณะกรรมการ วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงานการขยายพันธุ์ฟิโลเดนดรอนใบมะละกอ ฟิโลเดนดรอนเซลลัม ในสภาพปลอดเชื้อ In vitro Plant Tissue Culture of Philodendron selloum ต้นฟิโลเดนดรอนใบมะละกอเป็นไม้ประดับที่มีรากอากาศยาว สามารถเจริญเติบโตได้ดีทั้งในร่มและกลางแจ้งขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ และต้นฟิโลเดนดรอนใบมะละกอยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการฟอกอากาศ และเชื่อกันว่าต้นฟิโลเดนดรอนใบมะละกอนั้นเป็นไม้มงคลที่ช่วยเสริมในเรื่องของการงาน การเงินความมั่นคงและมั่งคั่งค่ะ โดยโครงงานในครั้งนี้ค่ะ มีวัตถุประสงค์ในการเพิ่มจำนวนฟิโลเดนดรอนใบมะละกอ โดยแบ่งการทดลองออกเป็น สาม การทดลองค่ะ การทดลองที่ หนึ่ง ค่ะ ศึกษาผลของอาหารสูตร เอ็ม เอส และ วี ดับเบิลยู ในรูปแบบอาหารแข็ง ที่เหมาะในการชักนำให้เกิดยอดของฟิโลเดนดรอนใบมะละกอ การทดลองที่ สอง ศึกษาระดับความเข้มข้นของฮอร์โมน บี เอ ร่วมกับน้ำตาลซูโครส ที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของต้นฟิโลเดนดรอนใบมะละกอ และการทดลองสุดท้ายค่ะ ศึกษาผลของวัสดุปลูกในการย้ายต้นอ่อนฟิโลเดนดรอนใบมะละกอออกปลูกค่ะ โดยเริ่มจากการทดลองที่ หนึ่ง ค่ะ ศึกษาผลของอาหารสูตร เอ็ม เอส และ วี ดับเบิลยู ในรูปแบบอาหารแข็งที่เหมาะในการชักนำให้เกิดยอดของต้นฟิโลเดนดรอนใบมะละกอ โดยในการทดลองที่ หนึ่ง ค่ะ เราใช้อาหารแข็งสูตร เอ็ม เอส และ วี ดับเบิลยู สูตรละ ยี่สิบห้า ขวดค่ะ ขั้นตอนในการดำเนินการทดลองค่ะ เริ่มจากชั่งอาหารสำเร็จรูปสูตร เอ็ม เอส และ วี ดับเบิลยู จากนั้นเทแบ่งลงขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อขนาด สี่ ออนซ์ ขวดละ ยี่สิบ มิลลิลิตร และนำไปนึ่งฆ่าเชื้อในออโตเคลฟเป็นเวลา สิบห้า นาที และคัดเลือกต้นที่ปลอดเชื้อและมีขนาด หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร แล้วย้ายเลี้ยงลงบนสูตรอาหารที่เตรียมไว้ค่ะ จากนั้นนำอาหารไปเก็บไว้ในห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เมื่อครบ หก สัปดาห์ทำการบันทึกผลการทดลองค่ะ จากการทดลองค่ะ พบว่าอาหารสูตร เอ็ม เอส ค่ะ ส่งผลให้ต้นฟิโลเดนดรอนใบมะละกอนั้น มีจำนวนยอดเฉลี่ย จำนวนใบเฉลี่ย ความยาวรากเฉลี่ย และจำนวนใบต่อยอดเฉลี่ยสูงที่สุดค่ะ เนื่องจาก เอ็ม เอส เป็นสูตรอาหารที่มีธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง และมีกลุ่มวิตามินครบถ้วน ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของต้นไม้ในสภาพการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้เป็นอย่างดี แต่ส่วน วี ดับเบิลยู ที่เป็นอาหารสำหรับการเพาะเลี้ยงกล้วยไม้ ซึ่งมีปริมาณธาตุอาหารต่ำ จึงเหมาะกับพืชที่มีอัตราการเจริญเติบโตช้า และยังส่งผลให้ต้นฟิโลเดนดรอนใบมะละกอไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรค่ะ ต่อไปเป็นการทดลองที่สองค่ะ
ค่ะ การทดลองที่สองนะคะ คือการศึกษาระดับความเข้มข้นของฮอร์โมน บี เอ ร่วมกับน้ำตาลซูโครสที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของต้นฟิโลเดนดรอนใบมะละกอค่ะ โดยในการทดลองนี้นะคะ เราจะใช้อาหารสูตร เอ็ม เอส ร่วมกับฮอร์โมน บี เอ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า และ หนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตร ร่วมกับน้ำตาลซูโครส ยี่สิบ สามสิบ และ สี่สิบ กรัมต่อลิตรค่ะ โดยจากการย้ายต้นฟิโลเดนดรอนใบมะละกอลงบนอาหารทั้ง เก้า สูตรนะคะ พบว่าจะมีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันค่ะ โดยจะเริ่มพัฒนาในส่วนของยอดในระยะสัปดาห์แรก และพัฒนาในส่วนของรากในระยะสัปดาห์ที่สามค่ะ อาหารสูตร เอ็ม เอส ร่วมกับน้ำตาลซูโครส สามสิบ กรัมต่อลิตร และอาหารสูตร เอ็ม เอส ร่วมกับน้ำตาลซูโครส สี่สิบ กรัมต่อลิตรนะคะ จะให้จำนวนรากเฉลี่ยสูงที่สุดค่ะ อาหารสูตร เอ็ม เอส ร่วมกับฮอร์โมน บี เอ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อลิตร ร่วมกับน้ำตาลซูโครส ยี่สิบ กรัมต่อลิตรนะคะ จะให้จำนวนยอดและจำนวนใบเฉลี่ยสูงที่สุดค่ะ อาหารสูตร เอ็ม เอส ร่วมกับน้ำตาลซูโครส สี่สิบ กรัมต่อลิตรนะคะ จะให้ความสูงยอดเฉลี่ยสูงที่สุดค่ะ และอาหารสูตร เอ็ม เอส ร่วมกับน้ำตาลซูโครส สามสิบ กรัมต่อลิตรนะคะ จะให้ความยาวรากเฉลี่ยสูงที่สุดค่ะ เนื่องจาก บี เอ นะคะ เป็นสารควบคุมการเจริญเติบโตในกลุ่มไซโทรไคนินที่เหมาะสมต่อการชักนำให้เกิดยอดของพืชในจีนัสนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การใช้ไซโทรไคนินเต็มความเข้มข้น จำนวนยอดที่ได้ก็จะมีจำนวนมาก แต่การเจริญเติบโตของแต่ละยอดนั้นจะชะงักโดยจะไปยับยั้งการยืดยาวของลำต้นและรากค่ะ ในส่วนของการชักนำให้เกิดรากในการทดลองนี้นะคะ ใช้อาหารสูตร เอ็ม เอส เต็มความเข้มข้นร่วมกับน้ำตาลซูโครส สามสิบถึงสี่สิบ กรัมต่อลิตรนะคะ จำนวนรากเฉลี่ยและความยาวรากเฉลี่ยที่ได้ก็จะไม่แตกต่างกันมากนักค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทดลองที่สามค่ะ
การทดลองที่ สาม ศึกษาการย้ายต้นอ่อนฟิโลเดนดรอนใบมะละกอออกปลูก พบว่าวัสดุปลูกที่เป็นดินปลูกกับแกลบเผาในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนั้นส่งผลให้มีความยาวยอดเฉลี่ยจำนวนใบเฉลี่ยความกว้างใบเฉลี่ยและความยาวใบเฉลี่ยสูงกว่าต้นกล้าที่ปลูกในวัสดุปลูกชนิดอื่นๆค่ะ จากการศึกษาวัสดุปลูกแต่ละชนิดพบว่าแกลบเผามีลักษณะการอัดตัวไม่มากจึงทำให้มีการอุ้มน้ำได้ดี และมีความสามารถในการช่วยเพิ่มความร่วนซุย เมื่อนำมาผสมกับดินปลูก จะทำให้มีคุณสมบัติที่ดีต่อการเจริญเติบโตของต้นฟิโลเดนดรอนใบมะละกอค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ